สวัสดีค่ะ มาพบกับปุ้ย ยู เค Supon Channal นะคะ วันนี้ปุ้ยก็มาสวัสดีเพื่อนๆนะคะ ที่ไทยนะคะ แล้วก็ ยู เค นะ แล้วก็จะมาแต่งหน้าพร้อมเลยนะคะ ปุ้ยก็จะลง จะลงเอ่อ แป้งนะคะ จะลงแป้งนะ แล้วก็ ลงครีมนะคะที่หน้านะคะ แบบปกติเลยนะ ปุ้ยก็ แต่งนะคะ วันนี้ปุ้ยใช้รองพื้นตัวนี้นะคะ เดี๋ยวขอเวลาแป๊บหนึ่งนะคะ เตรียมของแต่งหน้าเด้อ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มแต่งหน้ากันเลยนะ ปุ้ยก็จะลงตัวนี้ก่อนนะคะ ตัวนี้นะ ค่ะปุ้ยก็จะลงเซรั่มนะคะ เซรั่มก็ใกล้หมดแล้วแหละ นะคะ นะคะ นะเสร็จแล้วนะคะปุ้ยก็ จะลงคือมันมีอีกตัวหนึ่งนะ ปุ้ยเดี๋ยวปุ้ยทาลิปก่อนนะคะ ตัวนี้เป็นเป็นลิปมันนะ มันจะมีแบบหัวสองด้ามนะ ฝั่งนี้นะคะ ฝั่งฝั่งหัวสองด้ามแล้วก็จะเป็นแบบ แบบนี้นะ แต่ปุ้ยยังไม่ทาลิปนะเดี๋ยวมันจะเลอะนะคะ แล้วก็มีครีมตัวนี้นะคะ ตัวนี้ปุ้ยเพิ่งได้มาใหม่นะ คือทำให้อ่า ครีมนะคะ ติด เวลาเราแต่งหน้าน่ะ มันก็จะแบบ นะคะ ก็จะ ติดหน้านานมากยิ่งขึ้นนะ นะจะนุ่มนะคะ หอมด้วยนะ เสร็จแล้วนะคะ ปุ้ยก็จะ ลงครีมนะคะ ครีมตัวนี้นะ นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ปุ้ยก็จะลงต่อไปนะคะก็จะเป็นครีมรองพื้นนะ ครีมรองพื้นวันนี้ปุ้ยใช้ตัวนี้นะแล้วก็ ใส่ลงไปนี้นะคะไม่ต้องหนานะเพราะว่าตัวนี้มัน มันขาวอยู่แล้วนะไม่ต้องลงเยอะนะคะ นะคะแล้วก็ปุ้ยก็เตรียมแปรง นะคะเกลี่ยหน้านะวนขึ้นนะคะ คอนเทนต์ปุ้ยก็แบบนี้นะคะทุกเช้าเลยนะคะก็มาสวัสดีนะคะตอนเช้า ยกเว้นวันไหนนะคะปุ้ยไม่ว่างหรือ จะทำอะไรนะคะก็ ปุ้ยก็จะลงที่เกลี่ยพื้นนะ เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปนะคะปุ้ยก็ตัวนี้เลยเลยค่ะลง นะคะปุ้ยก็ลงที่เกียบหน้านะ เสร็จแล้วนะคะปุ้ยก็จะลงแป้งฝุ่นนะ แป้งฝุ่นแล้วก็ นะคะมือมันลื่นเลย ก็ลงตรงนี้นะคะ
Specialist medical negligence lawyers. Call now or visit patient claim line dot com. Know for sure. Want super fast fibre for a super low price? Well, if you're quick, our super fast scale has free B T broadband for an incredible twenty-four ninety-nine a month. Plus, for absolute peace of mind, it comes with a speed guarantee, super strength, and security built in. That's why at twenty-four ninety-nine a month, it's worth every penny.
เสร็จแล้วนะคะปุ้ยก็ ลงตัวนี้นะคะ ลงคิ้วนะคะต่อไปนะ เป็นคิ้วตัวนี้นะคะ
Hastings Direct Car Insurance is simple. Relationships are messy. Fashion is crazy. Your kids drive you mad. Finding a way is hard. Driving a flying car is even harder. Life is complicated. Hastings Direct is simple. Great cover, great price, and a great app that makes insurance that much simpler. Again, check and change. Hastings Direct.
Simplicity is the best policy. This is an urgent appeal from Save the Children. Health systems around the world are at breaking point, but we must make sure children get the treatment they need for other deadly diseases.
That boy has pneumonia, that boy has pneumonia, this girl has pneumonia, that boy has pneumonia.
เสร็จแล้วนะคะ ทีนี้ปุ้ยลงลิปไปแล้วนะ
This is Emmanuel and his twin brother.
ปุ้ยก็
They've just turned one.
จะลงเพิ่มนะ ให้มันมันๆนะ แล้วปุ้ยก็จะลงลิปตัวนี้นะคะ อันนี้สีแดงนะ
Pneumonia is a ruthless and painful killer, but there is a simple solution. Emmanuel needs antibiotics.
เสร็จแล้วจ้า
These tablets cost less than three
แค่นี้ก็โอเคแล้วนะ เพราะว่า อยู่บ้านนะคะ ปุ้ยไม่ได้ไปไหนนะคะ แต่ก็เป็นคอนเทนต์ที่เข้ามาทักทายเพื่อนๆยามเช้านะคะสำหรับวันนี้ปุ้ย ยู เค Support Channel ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนรวยๆปังๆนะคะ
They can still
สุขภาพแข็งแรงนะคะสำหรับวันนี้ปุ้ย ยู เค Support Channel ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ รวยๆปังๆค่ะ
Could save a child's life.